ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกสู่ทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคย ซึ่งมื้อนี้เนาะ phiew ก็หามาแต่บิ๊กซีทุกคน ไปซื้อเครื่องใช้ของสอย ซึ่ง phiew ก็ได้อันนี้มานำทุกคน แลคตาซอยเนาะทุกคน อันนี้แบบ phiew มักแฮงทุกคน แบบว่ากินแบบคู่มื้อเลย แบบขาดบ่ได้นะทุกคน ซึ่งก่อนอื่นหมดนะทุกคนเนาะ phiew ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยนะทุกคน ที่แบบว่าอุตสาหกรรมบันเทิงไทยได้เจาะตลาดเม็กซิโกไปเป็นที่เรียบร้อย สุดยอดอีหลีเนาะทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้สิพาทุกคนเนาะไปเบิ่งความเป็นไปเป็นมาเนาะว่ามีความเป็นไปเป็นมาแนวใด เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยทุกคน
Hola, soy Mew Suppasit.
มิว ໜ້າຮັກແຮງທຸກຄົນ.
Espero veros pronto. Espero veros pronto.
สำหรับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ ละคร สื่อบันเทิง รวมถึงนักแสดงไทย มีแนวโน้มในการเติบโตไปในทิศทางที่ดีขึ้น โดยเฉพาะในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ หลังจากได้เห็นละครไทยสามารถไปฉายอยู่ในหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นประเทศแถบอาเซียน หรือว่าประเทศในแถบลาตินอเมริกานะครับ โดยวันนี้ทางอัพคอมเมนต์นะครับ จะพาเพื่อนๆมาฟังบทสัมภาษณ์ของนายไพศาล หรูพานิชกิจ เอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศเม็กซิโกนะครับ ซึ่งให้สัมภาษณ์กับกรุงเทพธุรกิจ ถึงกระแสความนิยมของอุตสาหกรรมบันเทิงไทยในประเทศเม็กซิโก รวมถึงกระแสความนิยมอุตสาหกรรมบันเทิงไทยในประเทศแถบลาตินอเมริกาด้วย นายไพศาล หรูพานิชกิจ เอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศเม็กซิโกนะครับ ได้กล่าวว่า อุตสาหกรรมบันเทิงไทยในเม็กซิโกเป็นเรื่องเหนือความคาดหมาย และไม่คิดว่าจะติดตลาดเม็กซิโกจนเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายในลาตินอเมริกา แม้ว่าประเทศในภูมิภาคนี้จะไม่มีวัฒนธรรมที่เหมือนไทยเลยก็ตาม นายไพศาลยังได้กล่าวต่ออีกนะครับว่า ถ้าถามว่าวัฒนธรรมที่แตกต่างกันเป็นอุปสรรคต่อการเสพสื่อบันเทิงหรือไม่ บอกได้เลยว่าในเม็กซิโกไม่เป็นอุปสรรค วัยรุ่นที่นี่เปิดรับทั้งละครและเพลงไทย ทำให้มีทัศนคติที่ดีต่อประเทศไทย และนิยมใช้สินค้าไทย ท่านทูตไพศาลยังได้กล่าวต่ออีกนะครับว่า หากได้ดู YouTube ของคนที่นี่ จะเห็นได้ว่าชาวลาตินอเมริกานิยมเพลงไทย หันมาฝึกร้องเพลงไทยหรือเพลงที่เป็นทำนองไทย แต่เนื้อร้องเป็นภาษาสเปนหรือว่าภาษาท้องถิ่น ท่าน
คือทางลาวเนาะทุกคน แบบว่าฟังเพลงไทยตลอดเนาะทุกคน ตั้งแต่แบบดึกดำบรรพ์จนฮอดปัจจุบันทุกคน.
ทูตไพศาลยังเล่าให้ฟังด้วยนะครับว่าจากการที่สถานทูตสำรวจพบว่ามีคนในเม็กซิโกไม่น้อยที่ชื่นชอบละครไทยและภาพยนตร์ไทยถึงขั้นเคยมีคนมาติดต่อให้สถานทูตดำเนินการเพื่อนำละครไทยบางเรื่องเข้ามาฉายในเม็กซิโกด้วย โดยท่านทูตไพศาลมองว่าขณะนี้วัฒนธรรม T-Pop ทั้งที่เป็นภาพยนตร์ไทยและละครชุดอย่างซีรีส์ Boys Love สามารถสะท้อนถึงศักยภาพและโอกาสของธุรกิจบันเทิงไทยในเม็กซิโกตลอดจนภูมิภาคลาตินอเมริกาได้อย่างดีเยี่ยม ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเม็กซิโกได้ร่วมมือกับบริษัท GMMTV เพื่อโปรโมทละครไทยที่ได้รับความนิยมในเม็กซิโกและเผยแพร่คลิปของไบรท์วชิรวิชญ์ชีวอารีและวินเมธวินโอภาสเอี่ยมขจรนักแสดงนำจากละครเพราะเราคู่กันผ่านทาง Facebook ของสถานทูตและพบว่ามีผู้ชมจากทั่วภูมิภาคลาตินอเมริกาเข้ามากดไลค์จนถึงปัจจุบันมากกว่า 200,000 คนและมีผู้ร่วมแสดงความคิดเห็นและแชร์คลิปกว่า 20,000 ครั้ง ท่านทูตไพศาลยังได้กล่าวต่ออีกนะครับว่าคิดว่าคนไทยเก่งในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์อยู่แล้วและสามารถสู้กับเกาหลีจีนและญี่ปุ่นได้บนพื้นฐานที่ว่าธุรกิจบันเทิงไทยไม่มีข้อจำกัดทางสังคมที่จะตีกรอบความคิดเพื่อนำไปพัฒนาอุตสาหกรรมบันเทิงไทยให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งทางสถานเอกอัครราชทูตนะครับได้วางแผนไว้ว่าจะมีการจัดนิทรรศการละครหรือว่าภาพยนตร์ไทยในเม็กซิโกเพื่อเชื่อมโยงความประทับใจของคนที่นี่กับการท่องเที่ยวไทยเพราะว่าหลายคนหวังว่าหลังจากสถานการณ์โควิด -19 กลับเข้าสู่สภาวะปกติและมีการเปิดประเทศแล้วจะตามรอยซีรีส์ไทยซึ่งตนเชื่อว่าคงมีแฟนคลับเม็กซิโกไม่น้อยที่จะเดินทางไปเที่ยวเมืองไทยเหมือนกับที่แฟนคลับที่คลั่งไคล้เคป๊อปที่อยากจะไปเที่ยวประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งทางท่านทูตไพศาลนะครับได้กล่าวทิ้งท้ายไว้ว่า สถานการณ์โควิด -19 ได้สร้างข้อจำกัดในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการค้าและการลงทุนของไทยในเม็กซิโก อาจทำได้ผ่านทางออนไลน์และสถานทูตก็จะได้กิจกรรม Economic Roadshow ไปแล้ว 2 แห่งได้แก่เมืองมอนเตเรนะครับเมื่อเดือนกรกฎาคมและเมืองกวาดาฮาราเมื่อเดือนสิงหาคม 2564 โดยหวังว่าจะได้จัดงานอีเวนต์แบบเห็นหน้าค่าตากันได้ในเร็วๆนี้เพื่อต่อยอดอุตสาหกรรมบันเทิงไทยที่กำลังอยู่ในกระแสได้ปูทางไปสู่การท่องเที่ยวการค้าและสินค้าไทยให้ได้รับความนิยมมากขึ้นไปอีก สำหรับอุตสาหกรรมบันเทิงไทยก็จะเป็นอีกความหวังหนึ่งที่จะช่วยปลุกการค้าและการลงทุนในยุคโควิด -19 ซึ่งก่อนสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสนะครับ เม็กซิโกถือเป็นคู่ค้าที่สำคัญของไทยในลาตินอเมริกา โดยเมื่อปีที่แล้วนะครับ เริ่มมีโควิด การค้าอาจจะมีการลดลงบ้าง แต่ตอนนี้กลับฟื้นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทางเม็กซิโกก็ยังเป็นตลาดส่งออกอันดับหนึ่งของไทยในลาตินอเมริกา ซึ่งเป็นแบบนี้ต่อเนื่องมาหลายปีเนื่องจากโครงสร้างผลิตของทั้งสองประเทศมีความสอดคล้องกัน การที่ประเทศเม็กซิโกมีอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และอุตสาหกรรมยานยนต์ที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 7 ของโลก ฉะนั้นก็ไม่แปลกใจว่าที่สินค้าของทั้งสองประเทศนี้นะครับ ก็คือชิ้นส่วนรถยนต์กับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์จะเป็นสินค้าส่งออกอันดับ 1 และอันดับ 2 ของไทยมายังเม็กซิโก เพื่อป้อนให้กับอุตสาหกรรมดังกล่าว ทั้งนี้เพื่อนำไปประกอบเป็นสินค้าและจัดส่งไปยังตลาดทั่วโลก ซึ่งสำหรับชิ้นส่วนของยานยนต์นะครับ ในปีหนึ่งๆจะมีมูลค่าเกือบ 1,000 ล้านดอลลาร์ ใกล้เคียงกับมูลค่าการส่งออกของไทยไปยังประเทศใหญ่ๆ อย่างเช่นประเทศรัสเซีย ซึ่งมีมูลค่าราว 1,000 ล้านดอลลาร์ต่อปี ซึ่งก็เท่ากับมูลค่าการส่งออกของไทยไปยังเม็กซิโก เพราะเป็นสินค้าที่เป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่และมีมูลค่าสูงเช่นเดียวกัน สำหรับธุรกิจบันเทิงไทย ซึ่งขณะนี้ไปได้สวยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับ โดยเฉพาะในช่วงที่ประชาชนต้องอยู่ภายใต้ข้อจำกัดของไวรัส ทำให้หลายคนต้องอยู่บ้าน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาว่างดูภาพยนตร์และละครซีรีส์ ซึ่งจะเห็นได้ว่าอุตสาหกรรมบันเทิงไทยกลายเป็นสินค้าดิจิทัล ซึ่งโด่งดังไปไกล เพราะไม่มีอุปสรรคด้านโลจิสติกส์นะครับ ซึ่งไม่เหมือนกับตัวสินค้าที่จะต้องขนส่งระยะไกล ซึ่งเป็นอุปสรรคอย่างมากในช่วงของโควิดนี้นะครับ ขณะเดียวกันอุตสาหกรรมบันเทิงยังสามารถบริโภคได้ทุกที่ ทุกเวลาหรือว่าบริโภคแบบเรียลไทม์โดยไม่ต้องมีอุปสรรคเรื่องเกี่ยวกับเวลาแล้วก็ระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับความนิยมของดาราไทยนะครับของแฟนๆชาวลาตินอเมริกานะครับ สืบเนื่องมาจากดาราไทยมีหน้าตาที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ซึ่งจุดนี้แตกต่างจากญี่ปุ่นเกาหลีซึ่งเป็นชาติพันธุ์เดียว ซึ่งทำให้ดารามีหน้าตาคล้ายกันแบบพิมพ์นิยม ในขณะที่ดาราไทยดังๆนะครับ เช่นณเดชน์ มาริโอ มิวสุภสิทธิ์ ซึ่งดึงดูดแฟนคลับทั้งหน้าตาและความสามารถในการแสดง และนอกจากนี้บทละครของไทยยังสะท้อนความคิดสร้างสรรค์ และมีผู้ผลิตอยู่หลายค่ายนะครับทำให้เกิดการแข่งขันในการพัฒนาธุรกิจบันเทิงไทย ให้มีคุณภาพและความหลากหลาย สามารถตอบโจทย์กับทุกกลุ่มผู้บริโภคในประเทศเม็กซิโก ครับนั่นก็คือเรื่องราวที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถเขียนมาในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยน
บ่แปลกใจเลยเนาะทุกคนว่าอุตสาหกรรมบันเทิงไทยเนาะจะตีตลาดเม็กซิโก ซึ่งถ้าเปรียบเทียบใส่ประเทศลาวเนาะทุกคนคือ phiew เป็นคนลาวเนาะแบบตีตลาดประเทศลาวแบบแต่โดนเลยทุกคนตั้งแต่ phiew เกิดเลย ซึ่ง phiew มีความรู้สึกว่า phiew เติบโตมากับแบบละครไทยหนังไทย เพลงไทยแบบทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนาะทุกคนจนเฮ็ดให้ phiew รู้สึกว่า แบบรู้สึกแบบว่าฮักประเทศไทยไปเลยเนาะทุกคนบ่ว่าสิเป็นแบบว่า เบิ่งหนังไทยก็อินนำหนังไทยทุกคนเพลงไทยก็แบบอินไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะทุกคนแล้วก็ได้ฮู้ถึงแบบวัฒนธรรมของไทยและการเป็นอยู่ของคนไทยนะทุกคนแบบ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคนไทยเนาะทุกคนเนาะที่แบบว่าตีตลาดโลกได้แล้วเนาะทุกคนแบบสุดยอดแฮง